แกเรียกพวกเรามาที่เนี่ย มีอะไรวะ
มีเรื่องสยอง จะเล่าให้ฟัง
เรื่องอะไรวะ
เรื่องสยองการศึกษาไทย
พวกแกรู้ปะ ในห้องเนี้ย มีรุ่นพี่อยู่คนหนึ่ง บ้านเขาจนมาก เนี่ย เป็นสมุดที่พี่เขาใช้เรียน พี่เขาจนมาก จนขนาด ดินสอยังไม่มีตังค์ซื้อ
สยองอะ ขนลุกไปหมดแล้วเนี่ย
แต่นั่นน่ะ ไม่สยองเว้ย ที่สยองก็คือ ถึงแม้ว่าพี่เขาจะตั้งใจเรียนขนาดไหน ผลการเรียนก็ยังห่วยแตกอยู่ดี เพราะบ้านจน ไม่มีเงินไปซื้อหนังสือ ไม่มีเงินไปที่เรียนพิเศษ คนจนน่ะ ยังไงก็ไม่มีทางสู้คนรวยได้หรอก
เฮ้ย แต่เดี๋ยวนี้เขามีเรียนฟรีแล้วไม่ใช่หรอ
มันก็ไม่ฟรีทั้งหมดหรอก ที่ฟรีก็แค่ค่าเทอม บางโรงเรียนน่ะเขาเก็บค่าธรรมเนียมนู่นนี่
สยองว่ะ เราต้องแก้ไงวะ
การแก้ปัญหาความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา คือเราต้องจัดการกับทรัพยากร
ทรัพยากรอะไรวะ
พวกงบประมาณน่ะ รัฐบาลก็ต้องไปทุ่มให้กับโรงเรียนยากจนเนี่ยเยอะๆ เขาจะได้มีเงินไปซื้ออุปกรณ์การเรียนที่มีคุณภาพ
แต่โรงเรียนเล็กๆอ่ะ ก็ไม่ค่อยจะมีครูดีปะวะ
ก็ต้องมีค่าตอบแทนดีๆให้กับครูที่เขาไปสอนที่โรงเรียนเล็กๆไกลๆดิ เขาจะได้มีครูดีๆบ้าง เราต้องไม่ลืมพวกเขานะเว้ย เฮ้ย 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 เฮ้ย
พวกแกเคยได้ยินเรื่องครูที่หายไปปะ
ครูคนไหนวะ
ครูอังคณาไง
อ๋อ ครูที่ไม่เข้าสอนพวกเรามาเดือนหนึ่งแล้วใช่ปะ
วันก่อนน่ะ เราไปตามหาครูอังคณามาเว้ย พูดแล้วยังสยองอยู่เลยอะ คุณครูอังคณาครับ ผมเป็นหัวหน้ามห้าทับหกนะครับ เป็นตัวแทนมาถามแทนเพื่อนๆว่า ครูจะเข้าสอนไหมครับ คืออาทิตย์นี้ครูไม่ได้สอนพวกผมเลยนะครับ ครูครับ ครูเป็นอะไรไหมฮะ เออ ครูครับ ครูครับ ครูครับ
น่ากลัวมากอะแก ทำไมครูเขามีสภาพอย่างนั้นวะ
ก็เพราะทำงานหนัก เลยไม่มีเวลาสอนนักเรียนไง
แล้วทำไมครูเขาไม่สอนอ่ะ ครูเขามีหน้าที่สอนไม่ใช่หรอ
ก็ไอการเลื่อนขั้น กับการขึ้นเงินเดือนของครูอะ ผลการเรียนของเรามันแทบไม่มีผลอะไรเลย ที่มีผลจริงๆอะ มันคืองานวิชาการ แล้วที่พวกเขานั่งทำกันอยู่เงี้ย มันไม่ได้มีประโยชน์อะไรกับการเรียนของพวกเราเลย เปอร์เซ็นต์การประเมินส่วนใหญ่ มันเป็นการประเมินคุณธรรมแล้วจริยธรรม
แล้วคุณธรรมเขาวัดกันยังไงวะ
ครูดีมันไม่ได้ดีกับนักเรียนหรอก แต่มันดีกับผอ ใครเอาใจผอ ก็เจริญรุ่งเรืองกันไป
โอ้ ทำไมการศึกษาไทยมันน่ากลัวอย่างนี้วะ
แล้วครูอะ ยังต้องเอาเวลา ไปกรอกเอกสารอีกเป็นตั้งเลยนะเว้ย ไหนจะต้องไปเข้าฝึกอบรมอะไรนั่นอีกอะ เขาจะเอาเวลาไหนมาสอนพวกเราได้วะ
มันยา กลัว
ต้องคืนครูสู่ห้องเรียน ระบบที่มันเป็นอยู่อ่ะ มันเอาครูออกไปนอกห้องเรียนเว้ย มันเอาครูไปทำงานอื่นที่มากกว่างานสอน
แล้วจะเอาครูกลับมาสอนยังไงวะ
หลายอย่างเลยว่ะ ต้องมีการปรับระบบการประเมินครูใหม่ ถ้าเด็กเรียนดีอ่ะครูก็ต้องได้ดีแล้วก็เลิกสักทีการฝึกอบรมครูที่เอาครูมานั่งกองกองกันเป็นพันๆคนแล้วก็นั่งฟังบรรยายน่าเบื่อน่าเบื่อ เปลี่ยนไหม ลองหาแนวทางใหม่ๆให้ครูได้แชร์ความรู้ให้แชร์วิธีการสอนกัน ไม่งั้นนะครูจะเหนื่อยมาก เหนื่อยจน ตายคาห้องเรียน แล้วนักเรียนก็ไม่ได้ดีขึ้น อีกเรื่องเป็นเรื่องของผอ.โรงเรียนเรา เขาว่ากันว่าคนที่เป็นผอ.จะต้องเจอกับเรื่องลึกลับทุกคน ไม่ว่าจะเป็นผอ.โรงเรียนไหนอ่ะ ก็จะชอบหายตัวไปโดยไม่มีสาเหตุ
แล้วผอหายไปไหนอะ
ผอ.หายไปไหนผอ.หายไป เอาใจนาย
นายนี่ใครวะ
นายก็คือผู้ใหญ่ในเขต ในจังหวัด ในกระทรวง
ใจเป็นไรอะ
สยองอะ ผอบ้าเลยวะ ต้องไปเอาใจผู้ใหญ่ที่นู่นที่นี่ด้วยอะ
ใจ แกไม่รู้อะไรหรอกผอ.จะได้ดิบได้ดีอ่ะก็ขึ้นอยู่กับคนพวกนี้แหละ ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับคุณภาพนักเรียนเลย
พูดถึงเรื่องผอ แล้วนึกถึงเรื่องสยองอีกเรื่องหนึ่งเลยอะ รอบที่แล้วอะ โรงเรียนเราไม่ผ่านการประเมิน
เฮ้ย แต่รอบนี้โรงเรียนเราผ่านแล้วนี่หว่า
ใช่โรงเรียนอะผ่าน แต่ที่สยองนะ คือนักเรียนอะยังสอบตกอีกบานเลย
นักเรียนคุณภาพต่ำ แล้วโรงเรียนผ่านประเมินได้ไงวะ
ใจแกจำไม่ได้เหรอ ที่ปีที่แล้วอะโรงเรียนเราตกการประเมินเรื่องสุนทรียภาพไง
เออ จำได้
แล้วรู้ป่ะผอ.เราแก้ยังไง
แก้ไงอะ
งานกีฬาสีปีที่แล้วอะผอ.แม่งใช้ชื่อว่า งานกีฬาสีเพื่อสุนทรียภาพ เท่านั้นอะผ่านเลย
ครับ
ก็นี่แหละ ระบบการประเมินมันไม่ได้มาตรฐาน มันไม่ได้สนใจสติปัญญานักเรียน วัดผลไม่ได้จริง แล้วรู้ป่ะพวกโรงเรียนส่วนใหญ่อะก็ไม่ผ่านการประเมินรอบแรกเหมือนโรงเรียนเรานี่แหละ แต่พอประเมินรอบต่อๆมานะ ผ่านเกือบหมดเลย เพราะว่าเก่งได้แล้วไงว่าเขาจะวัดอะไรบ้างอะ
จริงดิ
เออดิ ไม่ใช่แค่นั้นนะ คนตรวจอะก็ไม่รู้ว่ามืออาชีพหรือเปล่า แล้วรู้ป่ะโรงเรียนหนึ่งอะใช้เวลาประเมินนานเท่าไหร่
เออ กี่เดือนอะ สามเดือนเหรอ
สามวัน เอกสารกองเบ้อเร่ออะประเมินกันสามวัน
โห โคตรมืออาชีพเลยอะ
มืออาชีพบ้านป้ากันดิ อย่างเงี้ยมันงานเผา มันช่วย
แล้วเราทำไงอะ
มันต้องปรับระบบการประเมินใหม่ เกณฑ์ต้องช่วยไกด์ให้พัฒนาโรงเรียนได้จริง ผลการประเมินอ่ะ ก็ต้องมีผลต่อผู้บริหาร มันถึงจะปรับปรุงโรงเรียนได้
นามีรูงู
นามีรูงู
นามีรูปู
นามีรูปู
ทวนอีกรอบ นามีรูงู
นามีรูงู
ว่ายังไงเด็กหญิงใจ
ครูคะทำไมนาต้องมีรูงูกับรูปูด้วยล่ะคะ
ก็เพราะมันมีในตำราไง
แล้วทำไมปูต้องไปอยู่ในนา มันไปอยู่แถวทาวน์อินทาวน์ไม่ได้หรอคะ
ปูบ้านเธอสิอยู่ทาวน์อินทาวน์
ก็นี่ไงคะ ต้องตาปูดอง
เด็กหญิงใจ
แล้วก็เรื่องรูด้วย ทำไมปูกับงูต้องไปอยู่กันในรูคะ ในเมื่อครูเป็นกูรูครูก็น่าจะรู้เรื่องรูปูกับรูงูสิคะ
แล้วเธอจะสงสัยเรื่องรูงูรูปูทำไม ครูก็ไม่ใช่กูรู แล้วเธอจะสนใจเรื่องรูงูรูปูทำไมฮะ
ไม่ได้ค่ะ หนูอยากรู้ หนูไม่เข้าใจ หนูไม่เข้าใจค่ะ
เธอไม่ต้องเข้าใจหรอกแค่จำให้ได้ก็พอ
หลักสูตรการศึกษาไทยอ่ะเน้นท่องจำ ไม่เคยเน้นเข้าใจ
อย่างนี้มันต้องแก้ยังไงวะ
ครูอ่ะไม่ควรจะมีอำนาจในห้องเรียนมากเกินไป อำนาจนิยมในห้องอ่ะต้องหมดไป ครูควรจะเป็นโค้ชความคิดให้เด็กนักเรียน ให้เด็กได้คิดเป็น ทำเป็น และที่สำคัญอ่ะ ให้เด็กได้เรียนรู้ได้ด้วยตัวเอง ได้สร้างความรู้ได้เองตลอดชีวิต
โอมมเนปัทเมโอมมเนปัทเมโอ โอมมเนปัทเมโอมมเนปัทเมโอ
แป้ง
โอมม
แป้ง
พรุ่งนี้สอบโอเน็ตอะ มันก็ต้องไหว้ข้อสอบปะวะ โอมมเนปัทเมโอมมเนปัทเมโอ โอมมเนปัทเมโอมมเนปัทเมโอ
สอบแต่ละทีแทบจะไหว้ข้อสอบกัน
โอมมเนปัท
เพราะข้อสอบมันไม่ได้มาตรฐาน
มเนปัท
เฉลยก็ผิด ไม่น่าเชื่อถือ บางทีคำถามก็โคตรจะกำกวม
ปัทเม ยังไงวะ
อ่ะเป้ง มึงมีอารมณ์ทางเพศมึงทำยังไง กอชวนเพื่อนไปเตะบอล ขอปรึกษาครอบครัว คอพยายามนอนให้หลับ งอชวนเพื่อนไปเที่ยว จอชวนเพื่อนสนิทไปดูหนัง
ก็ต้องไปดูหนังดิ
ผิด
ไปเที่ยวกับเพื่อนอยู่วะ
ผิด ขอให้มึงไปเตะบอล มา กูไหว้ด้วยดีกว่า
เคยได้ยินเรื่องสยองครูที่เพิ่งมาใหม่ปะวะ โรงเรียนเราอะไม่มีครูวิทยาศาสตร์มานานมากแล้ว แล้วครูพละ ก็กองเต็มเป็นโหลเลย
เออ แล้วครูคนใหม่เขาชื่ออะไรนะ
นิวตันไง
เฮ้ย โชคดีว่ะได้ครูวิทย์สักที
ไม่ใช่ ครูนิวตันแม่งสอนพละ ก็เพราะระบบทุกวันเนี้ย โรงเรียนไม่ได้เลือกครู แต่เป็นครู ที่เลือกโรงเรียน และครูเก่งๆ คะแนนดีๆ ก็เลือกแต่โรงเรียนใหญ่ๆ ก็อยู่โรงเรียนดีๆกันหมด โรงเรียนอย่างพวกเราอ่ะ เขาไม่สนใจหรอก
ถ้าอยากจะแก้ เราก็ต้องให้อิสระในการเลือกรับครูกับโรงเรียนต่างๆได้เลือกครูที่เขาอยากจะได้มา ต้องให้งบเขาด้วย เขาจะได้ดึงครูเก่งๆแบบที่เขาอยากได้มาที่โรงเรียนเขาอ่ะเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ทั้งหมดที่เล่ามา มันคือความสยองที่มองไม่เห็น
อะไรที่มองไม่เห็นวะ
การปฏิรูปการศึกษาที่ผ่านมา มันเป็นแค่การปฏิรูปองค์กร อย่างกระทรวงศึกษาแต่ก่อนเคยมีปลัดแค่คนเดียว เดี๋ยวนี้เพิ่มคนที่มีตำแหน่งเทียบเท่ากับปลัดมาอีกสี่คน ก็เปรมกันไปดิ แล้วพวกเราก็ไม่ได้อะไร นี่ยังไม่นับพวกองค์กรอะไรก็ไม่รู้ที่ขึ้นกันมาอีกยุบยับ ทั้งที่ปัญหาการศึกษาไทยอ่ะ มันต้องแก้กันภายในโรงเรียน ภายในห้องเรียนนี้ ต้องนึกถึงเด็กนักเรียนก่อนดิวะ
เออปัญญา สงสัยมานานแล้วว่ะ ทำไมแกรู้เรื่องการศึกษาเยอะจังวะ
ปัญญา เล่นอะไรวะ ดึกแล้วนะเว้ย
เฮ้ยปัญญา เป็นไรวะเนี่ย
ปัญญา แกเป็นไรอ่ะ
เราเป็นผี ตายไปพร้อมๆกับระบบการศึกษาเก่านั่นแหละ ถ้ายังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง ก็เตรียมตัวตายไปพร้อมๆกับระบบการศึกษาเก่าได้เลย อยากมาอยู่ด้วยกันไหมล่ะ